ครับสวัสดีพ่อพี่น้องเมื่อสุโซนเลยก็นะผม มื้อนี้มาพอพาเขาอีกแล้วพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้มากิน ก๋วยเตี๋ยวครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผมก๋วยเตี๋ยวเรือแบบแบบสำเร็จรูปไปซื้อมาจากร้านไทยพี่น้อง นี่ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม มี มีแคบ แคบหมูนำแล้วก็ ผักสลัด นี่กับแคบหมูกับผักสลัดพี่น้อง มา ซิมกันเลยพี่น้องเด้อ ก๋วยเตี๋ยวเรือครับผม ก๋วยเตี๋ยวเรือ แซ่บบ่ซิมมันก่อน อื้อหือ แซ่บอยู่พี่น้องแต่ว่าร้อน โอ้ แซ่บครับผม แต่ว่าเส้น เส้นลวกโดนบด เปื่อย น้ำซุปเพิ่นแซ่บอีหลี แซ่บอยู่น้องน้ำซุปเพิ่นแซ่บอยู่ ตรงนี้ถั่วงอก ใส่หมูนำพี่น้อง อื้อหือ ว่าเป็นกินร้านพี่น้องเอ้ย แซ่บอยู่ครับผม อื้อหือ เส้นผม ลวกโดนบ่พี่น้อง ไม่เปื่อย แต่ว่าก็แซ่บคือเก่า น้ำ น้ำซุปเพิ่นก็แซ่บคือเก่า อืม แซ่บบ่พี่น้อง แคบหมูนำผม กับผมเลย โอ้เส้นเปื่อยครับ ลวกบ่เป็นพี่น้อง ลวกลวกโดนบ่ กินหมูแผ่นใส่เด้อ โอ้โห น้ำซุปเจ้มจนมากเลยครับผม อื้อหือ อ๋อ สุดยอดเลยผม เตี๋ยวเรือกับหมูแผ่น แคบหมู สุดยอดอีกแล้ว อื้อหือ โอ้ย แซ่บก็พี่น้อง เบิดเลยครับผม สองห่อ ยังแต่หมู เส้นหมดแล้ว อื้อหือ มื้อแรกผมยังแต่หมูครับ ยังแต่หมู ผัก แซ่บๆเลยครับพี่น้อง ก๋วยเตี๋ยวเรือแบบสำเร็จรูป ผมซื้อมาทดลองมึงครับผม มาจากบ้านเฮา ซื้อร้านไทยแซ่บอยู่ครับผม ปานว่านั่งกินอยู่ร้านเลย แซ่บอยู่ครับ ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะครับผม ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้อง ร่ำรวยรวยอยู่ดีมีแรงเบิดทุกผู้ทุกคนนะครับผม สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้เด้อพี่น้อง